และถ้าเราไปดูสถานการณ์ราคาน้ำมันที่อยู่ในประเทศที่ยังคงสูงอยู่ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเทียบกับมาเลเซียนะครับ ก็เลยส่งผลให้ชาวอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เดินทางเข้าไปที่มาเลเซียเพื่อเติมน้ำมันเป็นจำนวนมากนะครับ ด้านเจ้าหน้าที่ศุลกากรเบตงเองก็ต้องมีมาตรการเข้มในช่วงนี้เหมือนกันครับ ทำไมต้องข้ามไปเติมน้ำมันที่มาเลเซียถูกกว่าไทยขนาดไหนให้ดูครับ นี่เลยฮะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยดีเซลลิตรละ 2.15 ริงกิต คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 17 บาท 30 สตางค์นะครับ น้ำมันเบนซินของมาเลเซียเนี่ย 95 อยู่ที่ลิตรละ 16 บาท 50 สตางค์ และน้ำมันเบนซิน 97 นะครับ ลิตรละ 38 บาท 80 สตางค์ครับ ซึ่งถ้าเทียบกับบ้านเรานี่ก็ถือว่าถูกกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ก่อนที่ราคาจะลดลงในช่วงเช้าวันนี้ครับ ราคาน้ำมันที่อำเภอเบตงนะครับ อย่างดีเซล B7 ราคาลิตรละ 35 บาท 48 สตางค์ครับ ดีเซลพรีเมียมอยู่ที่ 46 บาท 90 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 95 ราคา 45 บาท 9 สตางค์ครับ และเบนซิน 95 ราคาลิตรละ 52 บาท 50 สตางค์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าคนไทยไปเติมน้ำมันที่มาเลเซียจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าทางการมาเลเซียเองก็กำชับให้ปั๊มน้ำมันของเขาเติมน้ำมันให้กับรถที่มาจากไทยได้คันละไม่เกิน 35 ริงกิต หรือประมาณสัก 282 บาทครับ เนื่องจากว่าทางมาเลเซียจะมีการชดเชยภาษีน้ำมันให้กับประชาชน เพื่อไม่ให้ประชาชนในประเทศได้รับความเดือดร้อน จากการปรับราคาน้ำมันในตลาดโลกเช่นเดียวกันครับ ทีนี้พอน้ำมันที่มาเลเซียถูกแบบนี้ครับนายชาวตะกรุดเงินในด่านศุลกากรเบตงก็กำชับเลยครับว่าให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรเบตงเพิ่มความเข้มในการตรวจรถยนต์ประเภทต่างๆ เพราะว่าอาจจะมีขบวนการลักลอบนำเข้าน้ำมันดีเซลและเบนซินจากมาเลเซียเข้ามาจำหน่ายในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาได้ครับ โดยเฉพาะรถยนต์ส่วนบุคคลที่อาจจะมีการดัดแปลงถังน้ำมันใต้ท้องรถเพื่อให้ใหญ่ขึ้นจากเดิมครับ ทีนี้หากเขาไปตรวจพบนะครับ ก็จะมีการตรวจยึดทันทีเลยนะครับ
ซึ่งพอราคาน้ำมันในประเทศเพื่อนบ้านนั้นต่ำเนี่ยก็จะทำให้อัตราเงินเฟ้อต่ำด้วยนะครับคืออย่างบ้านเรารายงานมาคือ 7 กว่าแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ในมาเลเซียเองล่าสุดที่มีการรายงานอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ 2-3% มันส่งผลทำให้ข้าวของเนี่ยไม่แพงขึ้นมากนัก
ครับ
ก็จะส่งผลดีต่อสภาพเศรษฐกิจกันด้วยนะครับทีนี้อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าวันนี้มีการปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันในกลุ่มเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์ลงแรงที่สุดเท่าที่ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามจากคนที่ทำงานในแวดวงพลังงานมาบอกว่าทำงานมา 30 ปี
ค่ะ
ยังไม่เคยเห็นการปรับราคารายวันที่ลงเร็วขนาดนี้
ครับ
3 บาทในกลุ่มเบนซินและโซฮอล์ส่วน E85 ลง 1 บาท 80 สตางค์น่าสังเกตกันต่อนะครับว่าแล้วเช้าวันนี้บรรยากาศที่ปั๊มน้ำมันจะเป็นอย่างไรนะครับเราส่งผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ครับคุณเบญจพจน์ทิพย์กมลแสงไปที่ปั๊มน้ำมันปตท.ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับไปติดตามบรรยากาศเช้านี้นะครับว่าคนมาเติมน้ำมันกันมากขึ้นหรือเปล่าครับเชิญครับ
ครับผ่านมาแล้วประมาณ1ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันขายปลีกนั้นปรับลดราคามาตั้งแต่เมื่อเวลา 5 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับหลายคนก็ทยอยที่จะนำรถยนต์ส่วนตัวรวมทั้งรถจักรยานยนต์นั้นมาเติมน้ำมันเบนซินที่ปรับลดราคาในวันนี้นะครับและหลายคนก็บอกว่าดีใจกับราคาน้ำมันที่เริ่มปรับตัวลดลงครับ ช่วงเช้าวันนี้ผู้ใช้รถเบนซินทยอยกันเข้ามาต่อคิวเติมน้ำมันกลุ่มเบนซินหลังจากที่มีการประกาศปรับลดราคาขายปลีกลง3บาทมีผลตั้งแต่ 5 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ ผู้ใช้น้ำมันเบนซินก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่มีการปรับลดราคาลงมาซึ่งถือว่าการปรับลดราคาลงมา3บาทในครั้งนี้ถือว่าเยอะมากนะครับเพราะปกตินั้นจะมีการเติมน้ำมันอย่างน้อย3วันต่อ1ครั้งและต้องใช้รถออกต่างจังหวัดการที่ปรับลดราคาในครั้งนี้เชื่อว่าจะสามารถปรับลดราคาเรื่องของการรายจ่ายค่าน้ำมันลงไปได้บ้างครับ
บ่อยมากเพราะเป็นผมทำงานบริษัทรถบริษัทก็3 วันเติมทีหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
ปกติเติมเต็มถังเลยไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันราคาประมาณเท่าไหร่อะเต็มถัง
เมื่อก่อนก็44 บาทนะครับ ของ E20 อะครับ
แล้วถ้าวันนี้ลดลงมาเนี่ยมันจะทำให้ค่าใช้จ่ายเราลดลงไหมฮะ
ก็ใช่ครับค่าใช้จ่ายจะลดลง
ครับ
จะดีขึ้นมากครับจะลดลงครับ
ขณะที่คนใช้รถจักรยานยนต์ที่ต้องเติมน้ำมันเบนซินเช่นเดียวกันหลังจากทราบข่าวว่าในช่วงเช้าวันนี้ราคาน้ำมันจะปรับลดลงก็ได้นำรถออกมาเติมน้ำมันทั้งรถเก๋งและรถจักรยานยนต์ของตัวเองนะครับแม้ว่าราคาน้ำมันจะลดลงมาแล้วแต่ก็ยังถือว่าแพงอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเติมน้ำมันเต็มถังไม่เกิน100บาทครั้งนี้แม้ว่าราคาลดลงมา3บาทแล้วก็ยังมีการเติมน้ำมันอยู่ที่140บาทครับ
วันก็ไม่ถึง100นะตอนที่ไม่ขึ้นนะแต่ตอนเนี้ย2 วัน130 กว่าบาท
แต่ถ้าตอนนี้มันลดลงก็
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยบอกก็130แต่ว่ามันเกือบหมดถังทุกทีแค่ครึ่งถังก็เติมแล้วอันนี้รอจนเกือบหมดอะมาเติมเพราะรู้มันจะลด3 บาทวันนี้
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างฮะน้ำมันราคาลดในตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
มันก็ดีขึ้นนะกลัวมันจะขึ้นเร็ว ใช่ไหม
กลัวจะขึ้นมาอีก
กลัวจะขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนพนักงานภายในปั๊มน้ำมันนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นมาก่อนหน้านี้เพราะว่าก็ใช้รถจักรยานยนต์เช่นเดียวกันก่อนหน้านี้ก็เติมน้ำมันราคาครั้งละเกิน100บาทมาโดยตลอดทำให้ก็มีรายจ่ายสูงมากขึ้นด้วยนะครับส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็บอกว่าบรรยากาศภายในปั๊มน้ำมันนั้นเงียบเหงามากเกือบที่จะไม่มีรถที่ใช้น้ำมันเบนซินมาเติมน้ำมันเพราะว่ารู้จะมีการปรับลดราคาลงนะครับจึงส่วนใหญ่นั้นมารอเติมในช่วงเช้าครับ
รถวันนี้ล่ะลูกค้าเขาจะไม่มาเติมครับเขาจะรอเติมน้ำมันลดราคาแต่ถ้าว่าน้ำมันจะขึ้นนะเยอะเลยครับผมว่าถึงว่าจะปรับขึ้น พรุ่งนี้ใช่ไหมก็เยอะเลยครับผมถ้ามันปรับลดเนี่ยเขาลูกค้าเขาจะไม่ซีเรียสครับผมเขามาเติมตอนไหนก็ได้ครับ
ครับก็เรื่อยๆทั้งวัน
เรื่องนอกจากลูกค้าจะหมดน้ำมันจริงๆเขาว่าเติม100 200ก็เขาก็รู้อยู่ว่าน้ำมันจะลดราคาเพราะว่าเขาไม่เติมก็ไม่ได้เพราะว่าน้ำมันเขาจะหมดครับผมก็ต้องเติม100 200
สำหรับราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินวันนี้ปรับลดลงทุกชนิดนะครับโดยแก๊สโซฮอล์ E85 ลดลง1บาท80 สตางค์เหลือราคา35บาท34 สตางค์ต่อลิตรส่วนแก๊สโซฮอล์ทั้ง E20 แก๊สโซฮอล์91และ95รวมทั้งเบนซิน95ลดลงลิตรละ3บาทนะครับส่วนกลุ่มน้ำมันเบนซินกลุ่มน้ำมันดีเซลนะครับยังคงราคาอยู่เท่าเดิมอยู่ที่34บาท94 สตางค์ต่อลิตรโดยราคาน้ำมันที่ปรับลดลงในครั้งนี้ก็เป็นผลมาจากสถานการณ์น้ำมันตลาดโลกปรับตัวลดลงกว่า10 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งถือว่าเป็นการปรับลดลงอย่างมากตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนื่องจากความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มถดถอยและมาตรการล็อกดาวน์ของจีนนะครับทำให้ความต้องการน้ำมันลดลงเนื่องจากจีนนั้นเป็นผู้นำเข้าน้ำมันดิบรายใหญ่ที่สุดของโลกด้วยกันครับ ขณะที่พนักงานในปั๊มนะครับก็บอกว่าในช่วงตลอดทั้งวันนี้ก็คาดว่าจะมีผู้ที่ใช้รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินนั้นทยอยมาเติมที่ปั๊มอยู่ตลอดทั้งวันเนื่องจากว่าก็ยังไม่มีการประกาศปรับขึ้นราคาในช่วงวันพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อๆไปนะครับขณะเดียวกัน การทยอยมานั้นก็ถือว่าไม่หนาแน่นมากนะครับมีการทยอยกันมาเรื่อยๆซึ่งต่างจากการที่จะมีการประกาศน้ำมันขึ้นราคานั้นก็เชื่อว่าจะมีคนเริ่มที่จะมาเติมน้ำมันกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าถือว่าบรรยากาศในช่วงเช้านี้ก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับยังคงมีการทยอยกันมาเติมน้ำมันไม่ได้มีการต่อคิวหรือว่ารถติดยาวมากนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่บริเวณปั๊มน้ำมันปตท.ที่ถนนวิภาวดีรังสิตในช่วงเช้าวันนี้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณเบญจพจน์ครับผมลองมาคำนวณตามที่คุณเบญจพจน์บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับหลายคนพอมาเติมถึงความคุ้มค่า
ครับ อืม
แล้วลองเทียบกันดูอย่างรถของผมเนี่ยถังน้ำมัน 40 ลิตรถ้าเกิดว่าเติมเมื่อวานนี้เทียบกับวันนี้มันต่างกันยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเป็นราคาเมื่อวานนี้ก็ราคาหนึ่งใช่ไหมครับพอปรับวันนี้ลดลงมา3
ครับ อืม
บาท
ครับ
40 ลิตร สมมติเติมเต็มถังเลยสมมติน้ำมันเกลี้ยงถังได้
อ่า
40 ลิตรราคาที่จะลดลงไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ120 บาทนะครับ 120 บาทนั่นหมายความว่าถ้าจ่ายด้วยเงินเท่าเดิมจากเมื่อวานนี้สมมุติเติม
โอ้
2,000 บาท
ครับ
วันนี้จะได้น้ำมันเพิ่มมาประมาณเกือบ3 ลิตรอยู่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวเดี๋ยวบรรยากาศตลอดทั้งวันก็น่าจะมีคนทยอยไปเติมน้ำมันกันมากขึ้นด้วยนะครับ
โอ้